อะไรแวบๆเจ้าที่ไหน
เออ
แม่หนูไม่อยากกินข้าว
เออไม่อยากกินข้าวอ่ะ
โอ้แกดูสิขนมใครอะเยอะแยะเลย
เอ้ยขนมใครเนี่ย
ทำไมมันแบนอย่างนี้ล่ะขนมใครเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้มีเฟรนช์ฟรายด้วย
หรือว่าเราเป็นเด็กดีพระเจ้าเลยเอามาให้เรา
มีลูกตา เออ
พระเจ้ามันมีที่ไหนล่ะน้องเกลดูสิแต่ทำไมมันแบนอย่างนี้เนี่ย
มีสิ
โอ้ยขนมฉันหายไปไหนเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาจะไปแจกลูกๆเนี่ยหรือไปเอาของป้า
ได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงเหมือนแม่เลย
หายหมดเลยวางไว้แป๊บเดียวที่ไหนอะ ในนี้ไหมฮัลโหล เฮ้ย ที่ไหนอะ เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรแวบๆ แม่ต้องมีคนเอาไปแน่ๆเลย นี่รู้แล้วว่าขนมเนี่ยมันคือขนมของแม่แม่บอกว่าห้ามกินขนมก่อนข้าว
อ้าวจริงเหรอจริงเหรอ
แล้ว
ก็นึกว่าพระเจ้าเอามาให้
เออ
เจ้าที่ไหน เจ้าที่ไหน ขนมฉันเนี่ย อุ้ยดูสิเนี่ยทำตกทำหล่นหมดเลย ก็จะเอามาให้นี่แหละพระจงพระเจ้าที่ไหนแม่มันนี่แหละ ไปกินข้าวกันก่อนเลยนะแล้วค่อยมากินขนมแม่หนูไม่อยากกินข้าว
เออไม่อยากกินข้าวอ่ะ
จะกินดีๆหรือจะกินด้วยน้ำตาฮะ
ไม่น้ำตามันกินกับข้าวได้เหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงอะ
โอ้โหไม่เคยกินแล้วอร่อยมาก
งั้นเราลองกินกับน้ำตาดูไหม โอเคแม่งั้นหนู
โอเคครับ
ขอกินข้าวกันนะ
ขอกินข้าวกับน้ำตา อืมแน่ใจใช่ไหมจะกินข้าวกับน้ำตาได้เลย
ว้ายน้ำตา
อย่าให้แม่จับได้นะ